สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าเหตุใดเงินบำนาญยังไม่ถึง สามพัน ทั้งที่เป็นผู้ประกันตนมานานแล้วและก็เคยส่งประกันสังคมมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีนะคะวันนี้เราจะมาดูเหตุผลกันนะคะว่าทำไมถึงยังไม่ได้เงิน สามพัน บาทต่อเดือนสักทีนะคะ ก่อนอื่นนะคะอยากให้ทราบหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ ซึ่งหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะจะใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม หกสิบ เดือนก่อนรับบำนาญนะคะคูณเข้าไปกับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะฐานค่าจ้างที่นำส่งขั้นต่ำสุดจะอยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ในกรณีที่นำส่งประกันสังคม สิบห้า ปีนะคะก็จะได้อัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะยี่สิบ ปีก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง ปีก็จะอยู่ที่ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทราบหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพแล้วเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกับฐานเงินเดือนที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมนะคะสมมุตินายกรับค่าจ้างเป็นอัตรารายวันนะคะวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท นายจ้างนำส่งประกันสังคมเท่าไหร่นะคะเราก็นำ สามร้อยห้าสิบ บาทคูณ ยี่สิบหก ยี่สิบหก คือวันทำงานนะคะเพราะตามกฎหมายในหนึ่งสัปดาห์ก็คือ เจ็ด วันต้องหยุด หนึ่ง วัน ดังนั้น หนึ่ง เดือนก็จะมีประมาณ สี่ สัปดาห์นะคะเราก็นำ สามสิบ ลบกับ สี่ วันก็จะเหลือ ยี่สิบหก วันทำงานนะคะซึ่งก็นำ สามร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบหก แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะมีวันทำงานที่น้อยกว่านี้เพราะอาจจะมีวันหยุดประจำสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือการลาต่างๆของพนักงานแต่สูงสุดจะไม่เกิน ยี่สิบหก วันทำงานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งพอนำมาคูณก็จะได้ฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ต่อมาเราจะมาดูนายขอนายขอรับค่าจ้างเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทคิดเป็นวันวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะ แต่ฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ลาต่างๆนายขอก็จะได้ฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่าเดิมนะคะซึ่งมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เงินบำนาญของนายกและนายขอก็จะแตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นการนำส่งประกันสังคมของนายกนะคะถ้าส่งมาแล้ว สิบห้า ปีก็จะได้เงินบำนาญอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน ส่งมา ยี่สิบ ปีก็ สองพันห้าร้อยสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อเดือนนะคะส่งมา ยี่สิบสอง ปีก็ สองพันเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อเดือน ต่อมาเราก็จะมาดูของ นายขอนะคะ นายขอถ้าส่ง สิบห้า ปีก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ส่งมา ยี่สิบ ปีก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทต่อเดือน ส่งมา ยี่สิบสอง ปีก็ สามพันสองร้อยสองบาทจุดห้าศูนย์ บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ฐานเงินเดือนต่างกัน เงินที่ได้รับก็ต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูถ้าส่งประกันสังคมอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ทำอย่างไรจะได้เงินที่ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ ฐานที่นำส่งประกันสังคมอย่างน้อยก็ควรจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบ บาท ต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูดังนั้นเราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะว่าเหตุใดเงินบำนาญยังไม่ถึง สามพัน บาท ทั้งที่เป็นผู้ประกันตนมานานแล้ว เคยส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ เพราะฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้รับ สมมุติเมื่อกี้อย่างที่ทำตารางให้ดูเกี่ยวกับเงินบำนาญของนายกและนายขอนะคะ ถ้าจะส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ฐานเงินเดือนที่จะได้ สามพัน บาทที่แอดมินคำนวณมาให้นะคะ ก็จะต้องมีฐานเฉลี่ยค่าจ้าง หกสิบ เดือน ก่อนรับบำนาญอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้เงินบำนาญที่ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ วันนี้ก็มาสรุปให้แล้วนะคะว่าเหตุใดเงินบำนาญ ถึงยังไม่ถึง สามพัน ทั้งที่เป็นผู้ประกันตนมานานแล้ว และก็เคยส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะไขข้อข้องใจให้กับผู้ประกันตนนะคะ เพื่อได้ทราบว่าทำไมถึงยังไม่ได้เงิน สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ